สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้รื้อพระจากในกล่องเจอ องค์นี้เก็บมาลืมเหมือนกันนะครับน่าจะหลายสิบปีมากๆแล้วเหมือนกันจำพศไม่ได้ด้วยนะฮะ รู้แต่ว่าเป็นหลวงพ่อเงินนะฮะ วัดบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะฮะฝากล่องจะมีรอยร้าวนิดนึงนะฮะองค์นี้ ผมก็พยายามหาข้อมูลอันนี้ก็คือ อยู่คากล่องแบบนี้มาหลายสิบปีเลยนะครับยังไม่ได้เปิดออกมาเลยนะฮะ เพิ่งมาเปิดวันแรกเนี่ยผมว่าต้องมีสัก30 ปีอะนะ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องหลวงพ่อเงินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ พระออกแบบได้สวยนะฮะสวยงามดีนะฮะเหมือนจะเป็นแบบพิมพ์หูยันยานด้วยนะครับเนี่ยนะหูยาวๆนะ นะครับ ด้านหลังก็จะมีข้อความนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองวางก่อนนะครับพอดู รู้สึกว่าถ้าถือแล้วไม่ค่อยชัดนะฮะเนี่ยฮะ เขียนว่าหลวงพ่อเงินนะครับตรงนี้นะ โอเคนะเนี่ยนะฮะ นะครับ แล้วก็มาเจอ เดี๋ยวต้องสืบค้นต่อนะครับก็คือว่ามีโค้ดนะครับองค์นี้นะ มีโค้ดอยู่ใต้ฐานนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะมีรอยตะไบแล้วก็มีโค้ดนะครับ โค้ดน่าจะคำว่าทอจุดบอจุดนะฮะ เท่าที่ผมเห็นนะเดี๋ยวเราเอายกกล้องขึ้นนิดนะฮะ รู้สึกว่าจะซูมไม่ค่อยชัดนะ เนี่ยนะฮะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยนะฮะ ผมดูเป็นทอทหารกับบอใบไม้นะ เพื่อนไม่ทราบจะดูเป็นตัวอะไรนะครับอักษรนี้นะ แล้วก็เหมือนเจาะรูฝังกิ่งนะครับเห็นเป็นกลมๆอยู่นะครับเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ ทอจุดบอจุดนะฮะ แล้วก็เหมือนมีรอยตัดช่อออกไปนะครับตรงนี้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า เดี๋ยวก็ต้องหาข้อมูลต่อครับเพิ่งเปิดเจอแล้วก็เอามาถ่ายก่อนนะครับ ส่วนเพื่อนมีความรู้อะไรก็ส่งมาบอกได้นะครับด้านหน้าเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อน เนี่ยนะ เนี่ยนะครับ หน้าแบบดูเด็กๆนะฮะ นี่ด้านข้างนะครับ หูก็ยันยานหน่อยนะ นะฮะ แล้วก็มีคำว่าหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะฮะอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ใหม่เอี่ยมเลยนะฮะคากล่องเลยยังไม่ได้เคย จับเลยนะครับมาจับวันแรกเนี่ยนี่ฮะที่สำคัญใต้ฐานเนี่ยโค้ดทอจุดบอจุดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องหาต่อนะครับว่าสร้างอะไรยังไงพิธียังไงนะครับ โอเคครับก็คร่าวๆนะครับสำหรับกล่องเขาก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ กล่องก็จะเป็น เขียนว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะฮะแล้วก็อยู่ในกล่องมาตลอดนะครับ ก็แกะออกมาถ่ายวันแรกนะ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ